ยางปกติดีไม่รั่วไม่ซึม
ต้องขับเร็วนะเราตามไม่ทัน
ไม่เร็วไม่เร็ว
ฮะ
150
จ้า
<laughs> ไปเรื่อยๆนี่แหละ
เออไปเรื่อยๆอย่าลืมถ่ายคลิปนะจ๊ะคนสวยของพี่
ขับชมวิวเนาะ
โอ้โทรศัพท์อยู่นี่
ฮะ
โทรศัพท์อยู่นี่
เออ ไม่เป็นไร
ไปไป ไอ้ส้มมันกระโดดขึ้นไปเลย เฮ้ยเราไปหาข้าวที่แบบวิวดีๆกินกันดีกว่าวะ ดีไหม เนาะ
อะไรจ้า ตลกคนที่แพงๆทั้งนั้นเลย เลยครับ ครับเดี๋ยวจดข้างบนก็ได้ มา3 คน นั่งนี่ไหมพอดีเลย3 คนหรือจะ
ก็ได้ครับได้ครับ
หรือแต่ถ้าจะเหยียดแข้งเหยียดขาคือ นั่งรถมานานๆก็คือนั่งนู้นก็ได้
หนูอยากได้นั่งตรงไหน
เออนั่งเลย
ตรงนี้อ่ะ
ไม่ต้องเลือก
เย้
เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้ว โอเค
ระวังให้ดี
ได้กินแล้วนะ
เรากินแล้วเราต้องถ่ายก่อนแล้วเพื่อความแบบว่าความเป็น energy การเป็นแบบ
แล้วหนูกินเองนี่แหละห้ามรถ
เน็ตไอดอลท่านหนึ่งการเป็นแบบอินฟลูท่านหนึ่ง
คนไม่อายกล้อง
สวัสดีค่ะ พบเจอกับส้มโอนะคะวันนี้ส้มโอได้มาเที่ยวนะคะนครนายกนั่นเองค่ะ กับใครเอ่ย
ปิ่นโตคนสวยค่ะ
ปิ่นโตคนสวยแล้วก็ นิกกี้ นะคะวันนี้เรามากัน3คนนะคะวันนี้เป็นอาหารเช้า
อ่ะกินเถอะ
เราต้องใช้ ปลาร้าเข้าเส้นเลือดเท่านั้นเราถึงจะมีเรี่ยวแรงในการขับรถนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนสวย
กินได้ยัง
กินได้แล้วค่ะ
โอเค อ้าว โอ้โห เรามาถึงแล้ว เรามาถึงแล้ว
เลิศ
เลิศ หนูลงค่ะ โอ้มันถือว่าน้ำเยอะไหม โอ้แต่มันสูงใช้ได้เลยว่ะ
ฮะ
ปีนเขื่อนนี่สูงใช้ได้เลยว่ะ <laughs> สี่สูบนี่แบบแทบจะหืดขึ้นคอ ขึ้น
มาเหมือนกินน้ำมันนะ ทำไม
เท้านี่ใส่ได้แค่ครึ่งวันนะ
ทำไม
ก็ไปเป็นนางนพมาศไงเลยถอดออก อืม
อ้าวเหรอ
อืม
ที่ว่าทิกกี้ถ่ายอะนะ
เออ
อ๋อหนูไม่
เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ไหนบอกผู้ชมสิ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
โอ้ยเสียง
อยู่ที่เขื่อนด่านขุนทดนะคะปราการชลนั่นเองค่ะ
ถอยก่อนเสียงดัง
อ๋อจริงเหรอนิกกี้เราเสียงดังเหรอใช่เหรอ
<laughs> ก็ดีแล้ว
พี่จะดีกว่านี้นะเสียงไมค์ก็ไม่ดังคุณพี่อ่ะ
ตรงนี้ยิ่งดีว่ะอุ้ยตรงนี้ดีมากแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ
นี่คือเขาแอคแล้วนะ
ไม่ค่ะ
ทำไงดีวะไม่ให้มัน
วันนี้สุเออมาที่ไหนคะ
ให้มันร้องก่อนติดติดติดมันยังไม่ร้องเลย
อ๋อเหรออ๋อ โอ้ยก็ไม่บีบเลยอ่ะ
แล้ว <laughs> เออ
พบเจอกับส้มโอได้นะคะวันนี้ส้มโอค่ะและเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวที่ เขื่อนนะคะปราการชลนั่นเองค่ะ
อะไรต่อ ตัด เรามาถ่ายใครวะเนี่ย ถ่ายวิวหรือถ่ายคน
เลิศสวยจึ้งอ้า อีคิด เลิศเอาขาใหม่เด้อ
โอเค
นี่คือรอฉากมันหงายหลังอยู่แล้วเนี่ยมันไม่หงาย
เอาได้เหรอเอ้ย
เอาดิ กิ้งลงไปข้างล่างนะเว้ย ผู้ชมบอกว่าเขาอยากดูวิว
One two
แล้วก็หันหลังมาหันหลังหันหล อุ้ยจึ้งมาก ปิดพุงนิดนึงเพราะว่ากินข้าวอิ่ม
เออเลิศอุ้ยเห็น
แน่
เลิศ ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาตัวช่างคลอด
เอาอีก
เขานั่งเราก็ต้องนั่ง
เออเขานั่งเรานอนเลยเราต้องแบบแปลกแหวกแนว
เฮ้ยเอาแบบเสือสาวอ่ะ ได้ไหมเออ <laughs> เกลียดมันจริงๆว่ะ
One two three
เอองงมากใส่แว่นตาแต่ทำไมต้องหลับตาวะ
อีกรอบหนึ่ง
ใช่ไหม
ไม่ชัด
ใส่แว่นตาแต่มันหลับตาเออประหลาดเหมือนกัน
แต่ว่าถ้าแม่ตาใช่ไหม ไปเราก็ยืดขาให้มันตรง
อ่ะ
ช็อตที่ดีที่สุดเขาบอก ใช้เขาก็ได้นะหลายๆคนเดินมา ทำให้เป็นประโยชน์หน่อย เอ้ยเลิศเออเอ้
เห็นไหมบอกแล้ววิวดีเห็นว่า
ย เอ๊ะนี่ นี่เราสร้างดนตรีเองได้ไงเราสร้าง inner มาจากข้างในเข้าใจปะ มิสแกรนด์วงเวียนใหญ่ค่ะ
<sighs>
เขาบอก รองเท้าแบบดูใหญ่ไปนะ
โอ้ยพี่ One two three eight
เออ นี่แหละ เออ body มันให้อะ LS อะ ว่ะ
ได้ เลยเหรอตอนนั้น One two three รูปหนึ่ง โอเค
เมาไง
เดินเดิน
นี่แกฝากคืนหน่อย แต่งตัวอย่างนี้มันจะได้ feel แบบต่างประเทศไงนิกกี้ นายไม่เข้าใจ signature อีกแล้ว
ชีวิตวัยรุ่นสินะ
ฮะ
ชีวิตวัยรุ่นสินะ
เสร็จแล้วเคยถึงแบบ ทำไมไม่ชวนเลยอ่ะ
อืม
บ้านลงทำอะไรวะพี่
เกลียดมาก
โหมืดเลยว่ะส้มโอ
มืดไหม
มืดดิมันใต้ร่ม
จริงๆอ่ะถ่ายแบบมืดๆอ้าวพี่ดีอ่ะ โอ้โหอุ้ยแล้วเขาจะลงทางนี้จริงเหรอ
เธอนิกกี้ลงมาฝั่งนี้
ไม่จริงนะ
เอาสดใสแล้วเลิกได้ไหมคะ
อ๋อ
ไอเราก็นึกว่าจะยืนตรงนี้แล้วก็แบบเออให้เห็นว่าเฮ้ยฉันอยู่ตรงนี้
อ๋อเหรออ๋อ
คือน้ำตรงเนี้ยเอาไว้ใช้ให้แบบว่าในเกษตร
เอออย่างนั้นใช้ได้
แก้ปัญหาดินเปรี้ยว
<laughs>
เฮ้ย
นิ่งไว้นิ่งไว้
เออ one two three ขอนิดนึงนะ ขอเห็นวิวข้างบน
หนูต้องก้มกล้องลงอีกไม่งั้นมันจะกดนางแบบเกินไป
one two three มองได้ไหม
นี่ไงสั่งตรงนี้ก็ได้
โอ้โหแดดแรงมากพระเจ้า
อืม นี่น่าจะเรียกว่าเบาแล้วมั้งนี่
ให้เป็นที่ โอเค I got it
โอ้โห เกือบจะปิดกล้องแล้วเมื่อกี้ เจิงลินไล้นองท้องนา โอ้โห มาเต็มเลยว่ะ แน่นเปรี้ย โคตรมั่นใจ เกิน 200% ก็คงจะมีแต่คนนี้
เลิศ ตรงตามบีทไหม จะสะบัดผ้าเป็นมิสแกนแล้วนะ
อันนี้ก็ไอใส่เลย
I'm sorry.
เธอเห็นมิสแกนหรือเปล่า ที่เขาเล่นผ้า
แล้ว นี่มิสอะไร
ก็
ไม่ เธอต้องแบบว่าอย่างนี้ด้วยเว้ย
มิสแกรนวงเวียนใหญ่ มิสแกรนธนบุรี
โอเค
ผ้าไหม
ไปเดินเข้า
เล่นผ้าไหม
อ้าวหนูไม่เดินอ่ะ
อ้าว
อ้าวเหรอ
ไม่ก็เดินไปด้วยกันไง
อ๋อ
เดินปกติ
เอาแบบจริตเพื่อนสาวเดินจับมือแบบคุยกันเอิกอักอ่ะเอิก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 อักอ่ะ
อ่ะเอามาใหม่มาใหม่มามาโอเค
อ๋อเหรออ๋อ อืม
วัน
ไม่ตัดนะบอกเลย
อืม ถือถือถือด้วย
<laughs> ไม่ตัดนะ
หนึ่งสองสามไป
เอาฮาเอาฮา ก็อยากมีกล้องใหญ่ดีๆให้
ปลาดิฟาดหน้า แล้วก็มาโชว์แบบมิตรภาพอ้าวหมุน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 
เอาหมุนหมุนหมุน
อ้าว โลกนี้อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ
ลาเวนเดอร์อยู่ไหน
แฮชแท็กไง แฮชแท็ก
นั่นเขาเรียกมโนไม่ใช่เหรอ
ก็อยู่ในกระทุ่งดอกลาเวนเดอร์
เอา
<laughs> เออเออเออ
ค่ะ
มันก็ต้องแบบนี้แหละชีวิตจะได้มีความสุข
ชีวิตจะได้สดใสเนาะ
เออ ที่นี่คืออุโมงค์อะไร
อันนี้คือทะลุมิติ
อุโมงค์
ทะลุมิติแล้วไอ้ข้างหน้าเหลืองๆนี่ไง
ไปอีกมิติหนึ่ง
เอาสักรูปดิ
ดอกไม้แม่งเหมือนรู้ว่าเราจะถ่าย
โอ้โห โอ้โห
อ๋อนี่กูอัดวิดีโอ
<laughs>
จะถ่ายรูปไม่อัดวิดีโอ
จุดต่อไปที่เราจะแวะ
ทีหนึ่งไม่ไหว
ขอเป็นแฟนที่สอง
ขอเป็นแค่ที่สองทำไมต้องร้องเพลงนี้วะ
อืม ความสุขของพวกเรา
นี่ไงน้ำตก
ใช่ ไม่รู้มันจะสวยหรือเปล่านะ
โอ้
แต่ก็ถือว่าเรามา
ให้เรามาเนาะเราก็เลิศที่สุดแล้ว
ถือว่าเราประสบความสำเร็จ
นอนอยู่บ้านไม่ได้เจออะไรแบบนี้นะคะ Thank you so much.
ต้องด้วยเหรอ
ได้หมดอ่ะ เราดังไหมนะ
โอ้ มันทุนจังวะ
มองแพรรี่นะ ไม่เอาเกือบไปนะเฮ้ยเราไม่เอานี่ไปนะ
ไอใส่กล้อง ผู้ชมเป็นหวัดแน่
เธออย่าลืมว่าไก่ย่างไม่ได้นะ ไม่มีชุดอันนี้ด้วยนะ สวยจึ้งอ่ะ
สุดยอดจริงๆ
ได้ไหมเขาจะนั่นไหม เจอกล้องไม่ได้ สวัสดีค่ะ พบเจอกับซอฟโอนนะคะ แล้วก็เจ้าน้อง ปิ่นโต ปิ่นโตกับ นิกกี้ที่น้ำตกนางรองค่ะ
お願いしますแค่นี้เหรอ
ก็หมุนทุกวันเลยมีอะไรมาแล้ว แมวนี่ไง ไม่แจกลงมันไม่ใช่ไม่แจกเลยไม่แจกเลยไม่แจกเลย เธอแจกลงที่หกมา
ได้สิไอจีเหรอในไอจีหรือเฟซ
โอเค3ตัวร้อยพอดีเลยนี่ไงยำมะม่วงนี่ไง เต็มนะอัด4 คลิป 5 คลิปก็ไม่เสร็จอ่ะ ขอร้องค่ะขอร้อง แต่ของต่างตื้น
อะไรเนี่ยหมีเหรอ
หนีครับหนี
โอ้ยหมีหลุด
<laughs> ห้องน้ำ
ด้านโน้นเลย
รถคิตตี้เขา
เราตกใจหมดเลยเข้าห้องเข้า การ์ด LPG อ่ะ
ก็นึกว่ามันจะมีอะไรขาย
อ๋อมันตรงนี้ที่ไหน โอ้ย
น้ำมันเครื่องก็ไหล เจริญ ไปหาอะไรกินดีกว่า
หิวแล้ว
ชิใช่ไหม โอ้ยตาย
พริกมันนิดด้วยเหรอ
อ้าวมันเหลืออยู่อย่างเดียวอ่ะหนูจะเอาอะไรครับ
พี่กี้ล่วงอีกแล้ว
ฮะ อีกแล้วเหรอ
มันเราไม่ตัว
เออนั่นสินะ ไปพักตูดค่ะ มันแผด สุนารีราช น่าจะใช่ค่ะ ส้มโอ แยกไปแล้วมั้งส้มโอ แยกไปแล้วแยกไปแล้ว เขาตามมาติดๆนะ เขาบอกว่าเขาจะไปวัดเลยค่ะ สงสัยไปวัดเลย จริงด้วยจริงด้วยสงสัยไปวัดเลย